แขนนะคะแขนนี่เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยดีขึ้นหมดละเห็นไหมคะเนี่ยเนาะแล้วก็เป็นทั้งตัวนะคะบ่แม่นจึงเฉพาะแขนเป็นทั้งตัวเบื้องแขนนี่ก็เป็นนะทีนี่เห็นบ่นะคะ
ทั้งตัวนะครับ
คลิปเลยเห็นบ่
อันนี้ไม่ต้องให้เขาเบิดเลย
ใช่นะคะ
ให้เขามาที่เฮา
แล้วก็ขอโทษที่ค่ะหน้าผากแล้วก็หัว
เบิดทั้งนี้
เป็นหมดทั้งหัวค่ะแต่ตอนนี้ดูแทบบ่เห็นเลย ทานพอลีน่าของเขาได้ประมาณเท่าไหร่พี่เสือ
2 เดือนหน่อยๆนะครับ
2 เดือนหน่อยๆอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป
กว่าที่สองท่านเบิดอยู่
ชุดที่สองยังพันได้หมดแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ต้องค่ะ ให้ คิดว่าจะให้เปอร์เซ็นต์พอลีน่าเท่าไหร่
ผมให้ขอบ15เลยครับ
โอ้สุดยอดดีจากพี่เสือด้วยค่ะเด้อค่ะ
ครับ ครับดีครับข้อมูลดีครับ
ค่ะดีเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เสือ
ขอบคุณบริษัทที่
ค่ะ ค่ะ
หายาดีๆมาให้ผมฉัน
ค่ะก็ขอขอบคุณบริษัทพอลีน่านะคะที่ผลิตสินค้าดีๆมาให้
เอามาทานนะครับ ครับขอบคุณหลายๆนี่แหละ
พวกเราได้ทานเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เสือ
ครับ